สวัสดีท่านผู้ชม คลิปนี้เดินชมเมือง Channel นะ พามาวัดประยุรวงศาวาสนะครับ คลิปนี้ก็เริ่มต้นด้วยน้ำแล้วกันเนาะ ภายในวัดเป็น เป็นสวนน้ำ เพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนมาก ไม่ค่อนข้างร้อนนะครับ ร้อนเลยเพราะเดือนเมษายนนะท่านผู้ชม ผมก็เลยพาท่านผู้ชมมาเริ่มต้นด้วยจุดนี้แล้วกัน เพราะว่ามันจะค่อนข้างเย็นนิดนึงเนาะ ขนาดเต่าเองก็ยังอยู่ไกลน้ำไม่ได้เลยเนาะท่านผู้ชมนะครับ อ่ะ ย้อนกลับมาวัดนี้เนาะ วัดนี้เป็นวัดหนึ่งที่เข้าร่วมนะครับ งานฉลองกรุงนะครับ งานฉลองกรุง สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีนะท่านผู้ชม ผมก็เลยพาท่านผู้ชมมาเที่ยวชมว่าที่เนี้ยเขามีอะไรบ้างนะ เราไปดูกันนะครับ ก็คือ อ่ะ ไหนๆมาวัดแล้วก็เท้าความประวัติวัดเขานิดนึงแล้วกันนะ ก็คือวัดประยุรวงศาวาสเนี่ย เดิมทีเลยเป็นวัดของเจ้าพระยานะท่านผู้ชมนะครับ ก็มีนวดเนาะ มีนวดด้วย อ่ะ ต่อ เป็น เป็นวัดของเจ้าพระยานะครับ มหาประยุรวงศ์นะครับ ซึ่งเป็นสมุหคลังในสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่สามเนาะนะครับ แล้วทีนี้ท่านก็เลย ท่านก็เลยบริจาคที่สวนกาแฟนะ สวนกาแฟท่านเนี่ย ให้สร้างเป็นวัดนะครับ วัดแห่งนี้ก็คือวัดชื่อว่าวัดประยุรวงศาวาสนะท่านผู้ชมนะครับ ทีนี้พอสร้างวัดปุ๊บ ท่านก็แบบนะครับ ท่านก็ถวายให้เป็นพระรามหลวงนะท่านผู้ชม ในมีชาวต่างชาติขี่รถเข้ามาเดี๋ยวผมพารีวิวแล้วกัน ก็ อ่า อ่ะ ต่อเดี๋ยวก็เลยไม่เข้าใจกันพอดีนะครับ อันนี้ อันนี้นี่เล่าจากประวัตินะท่านผู้ชม ก็ อ่า พอท่านถวาย อ่ะ ถวายวัดให้แก่พระ
บอกเลยนะเพราะว่ากูก็ไม่รู้
ล้นเกล้ารัชกาลที่สามนะ อ่ะ เอาคำง่ายๆแล้วกันท่านผู้ชมได้เข้าใจ ก็คือถวายให้ล้นเกล้ารัชกาลที่สามแล้วเนี่ย วัดแห่งเนี้ย ล้นเกล้ารัชกาลที่สามท่านก็เลยให้นะครับ ให้เลื่อน วัดขึ้นเป็น นะครับ เป็นพระอารามหลวงชั้นโท นะ แล้วก็ให้ชื่อว่าวัดประยู ประ ประยุรวงศาวาสนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ มีช่วงเทศกาลนี้ก็จะมีขายนะ ขายของเนาะ ขายของก็เหมือนเหมือนวัดวัดหลายๆวัดนะท่านผู้ชม นะครับ อ่า ก็เลยเป็นที่มาอ่ะ ผมว่าท่านผู้ชมไม่ไม่ไม่
One two
ไม่ รู้เรื่องกันพอดี
three three
<laughs> ก็เลยเป็นที่มาของวัด
one
นี้นะครับ
two two three one one two
แล้วเจ้าเจดีย์เนี่ยก็สร้างสร้างตั้งแต่เริ่มก่อ ก่อก่อสร้างวัดเนอะ
Two one
แต่ว่า
two
อ่า ยังสร้างไม่เสร็จแล้วก็มาต่อใน ในรุ่น รุ่นรุ่นรุ่นลูกนะก็เลยเสร็จนะครับ วัด ประยุรวงศาวาสเนี่ยเดิมมันชื่อว่าวัดรั้วเหล็กชาวบ้านเรียกว่าวัดรั้วเหล็กนะท่านผู้ชมเพราะว่า
Three
อ่า
Hello two
เดิมทีเลยอ่ะ
three สวัสดีครับ
เจ้าพระยาบรมวงศ์
Two Testing one two two three
บรมวงศ์ มหาประยุรวงศาวาสเนี่ย
Three
ท่านสั่ง รั้วเหล็กเข้ามาจากต่างประเทศพูดง่ายๆก็คือสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่สามเนี่ยก็ยังมีการค้าขายนะ มีการค้าขาย ค้าขายกับชาวต่างชาตินั่นแหละทีนี้เจ้าพระยามหา ประยุรวงศาวาสเนี่ยดิษบุญนาคอะผมขอใช้เรียกคำว่าดิษบุญนาคแล้วกันนะ
Two three three one two
เนี่ยสั่งเข้ามานะผู้ชม
two three
พอสั่งเข้ามา
two one two
ปุ๊บ
two
ก็ ถวายล้นเกล้ารัชกาลที่สามเพื่อที่จะให้สร้างเป็น
three three two
สร้างเป็น รั้วของพระบรมมหาราชวังเดิมทีเลยอะนะ
Two
เนี่ย ทีนี้ ทีนี้ ล้นเกล้ารัชกาลที่สามไม่ ทรงไม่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 ปลาบปลื้มก็เลยเอารั้วเนี่ย รั้วเนี้ยมา สร้างเป็นรั้ววัดแทนเพราะว่ารั้ววัดเนี่ย
One two
ที่ถวาย
three three one two
ล้นเกล้ารัชกาลที่สามนี่ท่านไม่ปลื้มนี่คือรั้วเนี่ยมันจะมีรูปปืนรูปดาบรูปหอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
two
มันก็เลยเป็นที่มาอีกชื่อหนึ่งของวัดนี้ก็คือชาวบ้านเขาก็เลยเรียกว่าวัดรั้วเหล็กเพราะว่า
Testing one two three four สวัสดีครับ two
สมัยนั้นนะ มี มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีเป็นวัดแรกที่ใช้ใช้รั้วเหล็กแบบนี้อ่าเดี๋ยวผมพาไปถ่ายดูเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะผู้ชมเห็นไหมครับมันจะเป็นรูปขวานเห็นไหม รูปขวานรูปหอกเงี้ยอันนี้คือสั่งเข้ามาจากต่างประเทศนะท่านผู้ชม นะครับเนี่ยก็คือนี่แหละเป็นที่มาของวัดรั้วเหล็กที่ชาวบ้านเขาเรียกกันนะท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านในเนาะเนี่ย มันก็เลยเป็นที่มาของของวัดรั้วเหล็กเนี่ยท่านผู้ชมเนาะ เป็นรูปหอกท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ย จะเป็น มันจะเป็นอย่างเงี้ย เห็นปะ เป็นลูกขวาน ลูกหอกเงี้ยครับ เขาก็เลยเรียกว่าวัดรั้วเหล็กเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมพารีวิว ทีเนี้ยวัดเนี้ยเป็นหนึ่งใน ใน สิบวัดเนาะ หนึ่งในสิบวัดที่เข้าร่วม เข้าร่วมฉลองกรุง สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีนะท่านผู้ชมนะครับ ก็ถือว่ามีการจัดแลนด์มาร์คได้สวยงามนะท่านผู้ชมก็จะมีของขายนะ แต่ช่วงนี้มันอาจจะร้อนอยู่ก็เลยยังไม่มีคนมาเดินนะท่านผู้ชมนะครับ เพราะมันร้อนนะครับ แต่ก็มีการจัดช่วงเย็นแดดร่มลมตกก็อาจจะมี มีเลยอะครับ ก็มีกิจกรรมเนาะ แต่ช่วงนี้มันยังร้อนอยู่นะครับ แต่ทีนี้อ่ะ เดี๋ยวผมพาเข้าไปในพระอุโบสถต่อนะครับ อ่า ผมต้องเล่า ขออนุญาตเล่าแล้วกันนะ ใช้คำว่าขออนุญาตเล่า ตามประวัติเนาะ ตามประวัติว่า อ่า พระพุทธรูปที่เนี่ย มันเป็นจากประวัตินะ เขา เขาเขียนไว้ว่าเป็นพระพุทธรูปนะครับ เป็นพระพุทธรูปองค์ที่สร้างองค์แรกที่ ที่ ที่ถูกสร้างขึ้นในประเทศไทย ใน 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 ในกรุงรัตนโกสินทร์ ขออภัยท่านผู้ชมนะครับ เนี่ย เป็นพระพุทธรูปองค์แรกที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์เลยนะครับ เป็นใช้ช่างหล่อ ใช้พิธี ใช้ช่าง ช่างในใช้ช่างหลวงสมัยนั้นนะครับ หล่อขึ้นในกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ เป็น เป็นพระพุทธรูปยุคแรกเลย ที่ถูกสร้างขึ้นมาในสมัยรัตนโกสินทร์นะท่านผู้ชม อันนี้รูปนี้ครับ หล่อ หล่อที่นี่เลยนะครับ หล่อที่วัดแห่งนี้นะครับ ครับ ตามประวัติเขียนไว้อย่างนี้นะท่านผู้ชม อันนี้คือ คือเป็นจากประวัติเนาะ ทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูพระพุทธรูปที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชเก้ารัชกาลที่สามเช่นกันนะครับ ก็จะมีศิลปะจีนเข้ามานะครับ ท่านผู้ชมท่านใดเนี่ยว่างก็แวะมาได้ท่านผู้ชม งานมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะนะครับ ก็จะมี กิจกรรมเนาะฉลองกรุงนะท่านผู้ชมนะครับ เนาะ อ่า ก็เดี๋ยวผมพาไปดู ที่หนึ่ง พระอุโบสถแห่งเนี้ย อันเนี้ยเป็นยุคเริ่มสมัย ล้นเกล้ารัชกาลที่สามเลยแต่ว่าอ่าจะเป็นยุคแรกๆนะท่านผู้ชม ในยุคแรกๆเนี่ยก็ยังมี ช่อฟ้าใบละกาอยู่เห็นไหมครับแต่ถ้าเป็นยุคยุคช่วง กลางๆเนี่ย จะไม่มีละ จะมีศิลปะจีนเข้ามาเนี่ยยุคต้นเนี่ย ของล้นเกล้ารัชกาลที่สามก็มีศิลปะจีนเข้ามาเห็นไหมครับ เนี่ย แต่ว่าถ้าเป็นยุคช่วงจากช่วงกลางมาเนี่ย จะสื่อชัดเจนเลยว่า เป็นศิลปะในสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่สามก็คือพระอุโบสถจะไม่มีช่อฟ้าเบลกานะท่านผู้ชมนะครับ อ่ะเดี๋ยวท่านผู้ชม เจดีย์เนี่ยใหญ่มากนะครับ ก็คือเจดีย์แห่งนี้ จะถูกสร้างขึ้นมา ตั้งแต่สมัย เจ้าพระยามหาบรมประยุรวงศ์นะครับ ทีเนี้ย สร้างยังไม่แล้วเสร็จก็ท่านก็เสียชีวิตก่อนแล้วก็รุ่นลูกท่านมาก็มาสร้างต่อนะครับก็เป็นถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ ของวัดนี้เลยเนาะท่านผู้ชม นะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู เนี่ยก็คือตรงเนี้ยจะเป็นศิลปะที่ ที่มีความชัดเจนเลยนะท่านผู้ชมนะครับ เห็นไหมครับก็จะมีศิลปะจีนเข้ามานะครับตรงนี้ นะครับ เนี่ยจะมีศิลปะจีนเข้ามาในสมัยรัชเกล้า รัชกาลที่สามแต่เป็นช่วงต้นๆนะท่านผู้ชมนะครับเป็นยุคแรกยุคยุคต้นของของรัชเกล้ารัชกาลที่สาม นะครับก็จะมีหน้าต่างตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ย เนาะ แปดเหลี่ยม นะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ของของจีนเนาะ เนาะ นะครับอันนี้ ก็จะ มีความ นะครับมีความ งดงามเนาะในแบบ ศิลปะ นะครับ นี่ พระสวยมากท่านผู้ชมนะครับอันนี้เป็นเป็นศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ สวยสวยงามสวยงามจริงๆนะครับ นะครับนี่ก็จะมี ก็ถือว่าเป็น พระพุทธปฏิมานะครับ ในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ สมัย รัชกาลที่สามนะท่านผู้ชมนะครับ ถ้าผมผมผมสังเกตนะเขาจะ มีศิลปะใกล้เคียงกันกับวัดโพเนาะวัดโพวัด อ่าอรุณที่ รัชเก้ารัชกาลที่สองสร้างเนาะก็ศิลปะ ของช่างช่าง ช่างหลวงในสมัยยุครัตนโกสินทร์ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ส่วน งานเนี่ยก็จะมี วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะท่านผู้ชม พูดถึงงานฉลองกรุงเนาะแต่ว่าวัดแห่งนี้ก็จะเปิดอยู่ตลอดเวลานะท่านผู้ชม เปิดในทุกวันนะครับให้ผู้ชมท่านผู้ชมท่านใดอาจจะไม่ได้มาช่วงเนี้ย ช่วงฉลองกรุงเนี่ย ก็หาโอกาสมา อ่า วัน อื่นได้นะครับคือวัดเนี้ยพูดง่ายๆจะอยู่ตรงข้าม กับปากคลองตลาดนะท่านผู้ชมแต่อยู่ฝั่งธนนะครับอยู่ฝั่งธนจะอยู่ใกล้กับวัดกัลยาณิมิตรนะท่านผู้ชมวัดกัลยาณิมิตรก็ถ้าข้ามมา สะพานพุทธมาฝั่งเนี้ย ข้ามมาปุ๊บก็จะเจอเลยท่านผู้ชมนะครับเจอวัดแห่งนี้เลยนะครับ ครับ ก็ ส่วนคลิปนี้ผมก็ขอ พาท่านผู้ชมมารีวิวนะ วัด ประยุรวงศ์หาวะ วัด ประยุรวงศาวาสนะท่านผู้ชมนะครับ ส่วนคลิปนี้ ก็ขอจบรีวิว วัดแห่งนี้ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ